ชาวโลกได้ประจักษ์ชัดตื่นตาตื่นใจหวาดผวากับอาวุธชนิดใหม่ร้ายแรงจำนวนมหาศาลในสงครามตะวันออกกลางที่กำลังดุเดือด บนฟ้าในอวกาศบนดินใต้ดินในทะเลและใต้ทะเล อาวุธที่มนุษย์แข่งขันกันคิดค้นขึ้นมา ลองมาดูอาวุธหลักของกองทัพอิสราเอลบางส่วนนะครับ อาวุธที่สำคัญที่สุดของอิสราเอลในการต่อสู้กับศัตรูคือทหารชายหญิงที่ประจำการอยู่ในกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ประเทศเล็กๆแห่งนี้มีประชากรราว 9.8 ล้านคนมีพื้นที่ประมาณ 27,800 ตารางกิโลเมตรทั้งนี้ก็รวมของพื้นที่ฝ่ายปาเลสไตน์ จากเหนือจรดใต้มีความยาว 470 กิโลเมตรสามารถเดินทางด้วยรถยนต์จากเหนือสุดถึงใต้สุดในเวลาประมาณ 9 ชั่วโมง จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกมีความกว้างสุด 135 กิโลเมตรใช้เวลาเพียง 90 นาที ชาวยิวต้องพลีชีพต่อสู้กองทัพเป็นทหารอาชีพหลักแหลมเชี่ยวชาญต่อสู้ทำสงครามนองเลือดเพื่อความอยู่รอดเคยรบกับเพื่อนบ้านหนักๆถึง 3 ครั้ง แต่แม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้เพื่อเอกราชโดยใช้กองกำลังผสมรวมถึงการสวดมนต์ พวกเขายังคงต้องการอาวุธ ทุกวันนี้ฮิสบอลเลาะห์ฮามาสญิฮัดอิสลามฮูตีและกลุ่มอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนทุกกลุ่มมุ่งทำลายล้างอิสราเอล อาวุธชนิดที่ 1 เครื่องบิน F-16I หรือที่เรียกว่าซูฟา ไม่มีอะไรใหม่เกี่ยวกับ F-16 Fighting Falcon โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าเครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินรบที่ขับเคลื่อนโดยโลกเสรีมาตั้งแต่สมัยลัทธิคอมมิวนิสต์ ในขณะที่โลกกำลังตื่นเต้นกับ F-35 ที่มีราคาแพงมาก F-16I ตัว I ย่อมาจากอิสราเอล ใช้ระบบเรดาร์และหมวกแบบบูรณาการซึ่งทำให้ผู้บังคับอากาศยานสามารถยิงอาวุธของเครื่องบินขับไล่เพียงแค่ใช้สายตามองไปที่เป้าหมายแล้วกดปุ่มปล่อยอาวุธ
I can see it fall.
อาวุธชนิดที่ 2 ครับ ชา 5 Corvette อิสราเอลมีแนวชายฝั่งทะเลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลแดงพรมแดนทางทะเลที่อยู่ติดกับศัตรูดั้งเดิม หลายประเทศ มีกำลังทหารทางทะเลที่มีประสิทธิภาพที่มีความสำคัญ อิสราเอลใช้ซา 5 เป็นเรือที่ทรงพลังมากเมื่อเทียบกับเรือขนาดเดียวกันมีท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 324 มิลลิเมตรจำนวน 2 ท่อ ขีปนาวุธฮาพูน 8 ลูก ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศบารัก 8 จำนวน 16 ลูก และขีปนาวุธบารัก 1 จำนวน 32 ลูก และอย่าลืมระบบฟาลัง CIWS ที่ทรงพลังเพื่อปกป้องเรือจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด มันคือขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์จากกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ อาวุธชนิดที่ 3 คือโดรน กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลเป็นหน่วยแรกที่ส่งโดรนติดอาวุธทางทะเลไปปฏิบัติการลาดตระเวนรอบๆดินแดนอิสราเอล โดรนดังกล่าวควบคุมจากระยะไกลโดยผู้ควบคุมเพียง2คนและใช้ระบบควบคุมอาวุธระยะใกล้ไทฟุนที่ติดมากับปืนกลและเครื่องยิงลูกระเบิดป้องกันตัวชนิดต่างๆสามารถติดตั้งระบบขีปนาวุธสไปค์แบบยิงแล้วลืมได้ด้วย อาวุธชนิดที่ 4 คือปืนจู่โจมทาโว 21 กองทัพอิสราเอลใช้อาวุธขนาดเล็กหลายชนิดที่พัฒนาโดยประเทศต่างๆรวมถึงปืนคาร์บิน M4 ที่ออกแบบโดยสหรัฐ อาวุธที่ผลิตในประเทศเป็นอาวุธที่พวกเขาภูมิใจมากที่สุดโดยเฉพาะปืนไรเฟิลทาโว 21 และรุ่นอื่นๆ ปืนทาโวมีขนาดกระทัดรัดดูแลรักษาง่ายกว่าปืนคาร์บิน M4A1 การออกแบบทำให้ปืนมีความยาวโดยรวมสั้นลง แต่ยังคงใช้ลำกล้องที่มีความยาวเป็นมาตรฐานเพื่อการยิงที่แม่นยำขึ้น ปืนทาโวใช้กระสุนเนโต้ขนาด 5.56 มิลลิเมตรเข้าประจำการในฐานะปืนไรเฟิลมาตรฐานของกองทัพอิสราเอลในปี 2018
Racing till we
อาวุธชนิดที่ 5 ครับ รถถังเมอร์คาวา 4 รถถังเมอร์คาวายิวคิดออกแบบและผลิตเองเพื่อตอบสนองความต้องการของกองกำลังป้องกันประเทศ อาวุธหลักของรถถังเมอร์คาวาได้แก่ปืนใหญ่ขนาด 124 มิลลิเมตรที่สามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังลาฮัตได้ อาวุธอื่นๆได้แก่ปืนกลหนัก 3 กระบอกเครื่องยิงควันและปืนครกขนาด 60 มิลลิเมตรระบบควบคุมการยิงยังช่วยให้สามารถป้องกันเฮลิคอปเตอร์โจมตีของข้าศึกได้อีกด้วย ไม่มียานรบชนิดใดจะยอดเยี่ยมไปกว่ารถถังเมอร์คาวาของยิว อาวุธชนิดที่ 6 คือระบบป้องกันรถถังที่เรียกว่า Trophy Active ในปัจจุบันขีปนาวุธในการที่จะต่อสู้รถถังมีราคาถูกและมีมากมายหลายประเภท ซึ่งฮิสบอลเลาะห์ครอบครองอยู่ กองทัพอิสราเอลคิดค้นระบบป้องกันรถถัง จากการสร้างเกราะป้องกันแบบเซ็นเซอร์เต็มรูปแบบเพื่อตรวจจับขีปนาวุธ ระบบ Trophy Active จะปล่อยขีปนาวุธของตัวเองเพื่อไปสกัดกั้นขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้ามาหารถถังของตัวเอง ถ้ามีจรวดยิงมา รถถังของยิวจะยิงสวนออกไปสกัดได้ อาวุธชนิดที่ 7 ครับ มันคือโดมเหล็ก ศัตรูของอิสราเอลรอบทิศทางมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวที่จะยิงขีปนาวุธแบบห่าฝนเข้าไปถล่มดินแดนของยิว โดยหวังว่าขีปนาวุธเหล่านั้นจะไปโดนเป้าหมายที่สำคัญ นั่นหมายความว่ายิวจะต้องหาวิธีลดภัยคุกคามเหล่านั้นลงให้ได้ เพราะฮามาสและกลุ่มอื่นๆคงทำสำเร็จแน่ในวันใดวันหนึ่ง อิสราเอลจึงคิดกลยุทธ์ที่เรียกว่า Iron Dome มาตั้งแต่ปี 2011 Iron Dome ใช้สถานีเรดาร์เพื่อตรวจจับจรวดที่ยิงเข้ามา และจะยิงสวนออกไปทันทีเมื่อตรวจจับได้แล้ว อิสราเอลระบุว่าอัตราความสำเร็จของ Iron Dome ที่ขึ้นไปสกัดขีปนาวุธบนฟ้าอยู่ที่ 90% ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ และในขณะนี้ Iron Dome ก็ยังทำงานอยู่ทั้งวันทั้งคืน เพื่อปกป้องดินแดนอิสราเอล
In the water now, so what you fighting for?
ส่งท้ายนะครับ ปู่แป๊ะขอยืนยันว่าในสนามรบทหารทุกคนมีความสำคัญเท่ากัน ทุกคนมีหน้าที่ของตนที่ผิดพลาดไม่ได้ ไม่ว่าอาวุธจะดีเลิศแค่ไหน แพงเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทดแทนทหารที่เชี่ยวชาญ และมีผู้นำที่กล้าหาญได้ ปู่แป๊ะฝากกดไลค์แชร์กดติดตามนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆมาบอกเล่ากันอีกเยอะแยะ ขอบคุณ สวัสดีครับ